วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณคุณละมิวนะคะที่อนุญาตให้ถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็รีวิวคุณละมิวเป็นเพื่อนนะคะ ลูกค้าที่ดูแลกันมาประมาณ เจ็ด ปีแล้วนะคะ ก่อนโควิดอีกก็ให้บริการตลอดนะคะ เวลาที่กลับมาเมืองไทย เลมิว ฮัลโหล <laughs> ค่ะเอ่อก็อยากจะถามความรู้สึกนะคะ How do you feel after uh, face massage technique นวดหน้าดีดเส้นครูณชานะคะ
อ่ารู้สึกร้อน
รู้สึกร้อน สบายไหม
สบายสบาย
สบายอ่าคุณละมิวมีอาการอ่าลักษณะใกล้เคียงเป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะ เพราะว่าทำงานออฟฟิศเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนาะอ่า now how your back feel? Better.
Better.
Better and uh, warm is warm.
It is warm now.
Warm now uh, from your face till your hand and your feet also, yes?
My hands and feet are warm too.
Oh, warm too. Are you, are you okay with my uh, technique massage?
Yeah, I like it.
Like
ชอบมาก
<laughs> ชอบมาก <laughs> สบายนะคะ คุณลำยูบอกว่าสบายนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่อนุญาตให้ทำคลิปวิดีโอส่งต่อความรู้นะคะ วันนี้ก็ครูณชาก็ต้องขอขอบคุณนะคะ สวัสดีแค่นี้ค่ะพบกันใหม่ค่ะ